สวัสดีนะครับผม นี่วันนี้นะฮะมาเจอกันกับนิสสัน Sylphy นะครับ ล้อตัวท็อป ตัวเทอร์โบ
ก็ทำ
ขอบ
ค่ะ
17 นะครับ ใส่กับ Sylphy ได้ทุกรุ่น
เชียน่าก็ใส่ได้ใช่ไหม
ล้อรุ่นนี้ก็ใส่กับเทียน่าได้ใช่เป็นล้อขอบ 17 นะ ใส่กับนิสสันได้ทุกรุ่นแหละเอาง่ายๆนะฮะลายนี้หายากนะครับ ลายออกแนวแบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผม นะฮะลูกค้าเดิมเนี่ยนะครับ ใส่ล้อแฟชั่นมาแต่ว่าอาจจะวิ่งได้ไม่ดีนะครับ อันนี้ล้อเดิมรับประกันว่าวิ่งดีแน่นอนนะครับ เรารับเทิร์นล้อเก่าทุกรุ่น รับบัตรเครดิตผ่อนได้ 10 เดือน ร้านหยุดแค่เฉพาะวันพุธนะครับ นะถ้าสนใจรายละเอียดล้อเดิม หรือล้อแฟชั่นทุกรุ่นนะครับ ติดต่อเราได้เลยนะครับ 089-811-8650 นะครับผมนะฮะรับเทิร์นล้อเก่าทุกรุ่น รับบัตรเครดิตผ่อนได้ 10 เดือนด้วยนะฮะ อะไรนะครับผมคุณโบว่าไง
อ้าวค่ะ
พูดได้เลย
ไม่
โอเค ป
<laughs>
ระมาณนี้เนาะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ